ถ้าเส้นวาสนามาถึงตรงตำแหน่งที่ตัดกับเส้นสมองคืออายุ 30 ปี ดังนั้นถ้าเส้นแต่งงานอยู่ต่ำกว่านั้นเล็กน้อย อาจจะหมายถึงการแต่งงานตอนอายุประมาณ 28-29 ปีครับ ซึ่งจากกรณีศึกษาจริงที่เราพบ มีบุคคลที่แต่งงานตอนอายุ 29 ปี ซึ่งตรงกับตำแหน่งเส้นนี้เป๊ะเลยครับ ถ้าเส้นแต่งงานเชื่อมกับเส้นชีวิต เราก็นับอายุตามเส้นชีวิตครับ ก็อาจจะประมาณ 20 ปีครับ นอกจากนี้ยังมีเส้นที่บ่งบอกถึงการแต่งงานต่างประเทศ หรือการใช้ชีวิตคู่ในต่างประเทศด้วยนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ลากจากเนินจันทร์เข้ามาเชื่อมเข้ากับเส้นวาสนา บริเวณโซนเนินสุขครับ เวลาผมดูดวงลายมือทางออนไลน์ ผมจะให้ผู้ที่มาดูถ่ายรูปมือมาหลายมุมนะครับ คว่ำมือเพื่อดูลักษณะหลังมือโดยรวม หงายมือเพื่อดูลักษณะนิ้ว โครงสร้างมือและเส้นหลักต่างๆ ด้านข้างเพื่อดูว่ามือมีความหนาหรืออ้วนไหม และแน่นอนครับ ผมก็จะดูเส้นสมรสเหล่านี้ด้วย รวมถึงดูผิวพรรณด้วย ส่วนคำถามที่ว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่จะมีความสุขไหม อันนี้เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมากครับ ซึ่งเรื่องนี้เราจะมาคุยและวิเคราะห์กันในคราวหน้าครับ ตอนนี้เราเน้นเรื่องโอกาสและเหตุการณ์แต่งงานที่เกิดขึ้นจริงไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจความหมายของเส้นสมรสและเส้นแต่งงานมากขึ้นนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยครับ